vivo Y ศูนย์ สอง S รุ่นเล็ก เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้หลุดสเปคมาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และหน้าจอ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ชิปเซ็ต Helio P สามสิบห้า ครับ Xiaomi สิบสอง ที เผยสเปค จ่อใช้ชิปเซ็ต Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ Ultra พร้อมการชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และกล้องหลังคมชัด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo Y สามศูนย์ ห้า จี ไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ล่าสุดมีทีท่าว่า vivo เนี่ยเตรียมจะเปิดตัวมือถือ Y Series รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกันอีกหนึ่งรุ่นก็คือ vivo Y ศูนย์ สอง S โดยจะมีการปล่อยข้อมูลฟีเจอร์ที่ครบครันด้วยนะครับ vivo Y ศูนย์ สอง S หลุดจุดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่ที่มีถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์บนดีไซน์ตัวเครื่องที่บางเฉียบพร้อมกับหน้าจอ Halo Full View Display ขนาด หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว หน่วยประมวลผลที่ใช้เป็น MediaTek Helio P สามสิบห้า รองรับ Multi Turbo ห้าจุดห้า จับคู่กับ RAM สาม กิก ROM สามสิบสอง กิก แม้จะยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับ แต่คาดการณ์ว่า vivo Y ศูนย์ สอง S นั้นจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเคยมีรายงานว่า Xiaomi มีแผนที่จะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือตัวแรงรุ่นใหม่นะครับล่าสุดอย่าง Xiaomi สิบสอง ที ให้เราได้เห็นกันนะครับในเร็วๆนี้ล่าสุดนะมีมือถือรุ่นดังกล่าวเนี่ยถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับข้อมูลครับ ข้อมูลดังกล่าวนะครับถูกเปิดเผยออกมาจาก Xiaomi ยู ไอ ที่ได้เปิดเผยสเปคของ Xiaomi สิบสอง ที ให้เราได้ทราบกัน โดยมือถือรุ่นดังกล่าวตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตนะครับรุ่นล่าสุดของทางแบรนด์ MediaTek นั่นก็คือ Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย Ultra ที่ผลิตบนเทคโนโลยี ห้า นาโนเมตร ทำงานควบคู่กับ RAM แอล พี ดี อาร์ ห้า แปด กิก แล้วก็ ROM ยู เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก ทั้งยังมีการชาร์จที่เร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วย ในการถ่ายภาพครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล โดยใช้เซ็นเซอร์รับภาพของ Samsung S O Cell เอช เอ็ม หก นะครับ ทำงานควบคู่กับ Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง ล้านพิกเซล และกล้องหน้านะครับ ยี่สิบ ล้านพิกเซล อย่างไรก็ดีข้อมูลในขั้นต้นยังไม่มีการยืนยันนะครับ ไว้ทางมีข้อมูลมากกว่านี้ก็จะมาอัปเดตด้วยเช่นเดียวกันครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย